แตกต่างจากร้านอื่นค่ะ ร้านอื่นมันก็จะมีแบบพวกไก่พวกหมูพวกเครื่องในใช่ไหมแต่ร้านหนูอ่ะไม่มีตรงนั้นจะเป็นอาหารทะเลทั้งหมดเลยพี่ไวสุดนะพี่ช่วงพีคๆเลยก็คือหนูเปิดร้าน8 โมงครึ่ง2 โมงก็คือหมดทุกอย่างในร้านคือหมดแบบไม่มีอะไรเหลือเลย ถ้าเรื่องวัตถุดิบนี่จะเป็นหนูทุกอย่างเลยก็คือหนูจะต้องคัดเลยหนูเลือกของที่สดราคาหนูไม่เกี่ยงเลยถ้าวันปกติรวมทุกอย่างก็จะประมาณ100 โลขึ้นค่ะพี่
แล้วช่วงที่พีคๆล่ะครับ
200 โลขึ้นไปค่ะ อันดับแรกเลยก็คือหมึกต้มน้ำดำค่ะมันจะไม่เหมือนหมึกน้ำดำที่อื่นนะพี่หมึกน้ำดำที่อื่นก็อาจจะเป็นแบบหวานๆเค็มๆแบบเดิมๆเลยของหนูจะมีเปรี้ยวมีเผ็ดด้วยค่ะ สวัสดีค่ะชื่อฝ้ายค่ะเป็นเจ้าของร้านตามสั่งตี๋น้อยริมเลค่ะอายุ 28 ค่ะหนูเป็นพนักงานขายกาแฟอยู่ในโรงพยาบาลค่ะจุดเริ่มต้นก็คือพ่อกับแม่เป็นคนเริ่มก่อนตอนแรกเหมือนจะเริ่มมีเพจมารีวิวขึ้นเรื่อยๆหนูก็เลยต้องออกมาช่วยเขาเพราะว่าลูกค้าเยอะขึ้นเรื่อยๆตีน้อยก็คือชื่อลูกชายหนูตอนแรกเราไม่รู้ว่าเราจะเอาชื่ออะไรกันดีเขาเพิ่งมีหลานคนแรกพี่ก็เลยเอาชื่อลูกมาตั้งเป็นชื่อร้านค่ะเปิดมาราวๆประมาณ 6-7 ปีได้ค่ะพี่ มันไม่ได้ขายดีตั้งแต่วันแรกเพราะช่วงแรกที่เปิดเรายังไม่ได้มีพวกหมึกไข่หรือพวกไข่หมึกตามสั่งทั่วไปเลยค่ะว่าขายได้เรื่อยๆวัน 5,000 อะไรอย่างเงี้ยประมาณปีหนึ่งค่ะเริ่มแบบจากพวกพนักงานอะไรเงี้ยพอมากินแล้วเขาก็บอกปากต่อปากสูตรก็คือแม่เป็นคนคิดเลยค่ะน้ำซอสเราก็แบบปรับมาเรื่อยๆปรับมาประมาณ3 ปีได้จนถึงแบบได้สูตรที่ลงตัวเลยค่ะ อาหารที่ร้านหนูราคาเริ่มต้นที่70 บาทค่ะไปจนถึง100แล้วก็อยู่ที่ลูกค้าจะบวกท็อปปิ้งเพิ่มเข้าไปอย่างเงี้ยอันดับแรกเลยก็คือหมึกต้มน้ำดำค่ะมันจะไม่เหมือนหมึกน้ำดำที่อื่นนะพี่หมึกน้ำดำที่อื่นก็อาจจะเป็นแบบหวานๆเค็มๆแบบเดิมๆเลยของหนูจะมีเปรี้ยวมีเผ็ดด้วยค่ะกะเพราหมึกไข่ค่ะพี่กะเพราไข่หมึกแล้วก็กะเพราปูค่ะกะเพราที่ร้านหนูถ้าคนไม่ทานหวานก็จะบอกว่ามันออกหวานแล้วก็อาจจะออกเค็มด้วยเหมือนกันแล้วก็รสจัดค่ะไวสุดนะพี่ช่วงพีคๆเลยก็คือหนูเปิดร้าน8 โมงครึ่ง2 โมงก็คือหมดทุกอย่างในร้านคือหมดแบบไม่มีอะไรเหลือเลย แตกต่างจากร้านอื่นค่ะร้านอื่นมันก็จะมีแบบพวกไก่พวกหมูพวกเครื่องในใช่ไหมแต่ร้านหนูอ่ะไม่มีตรงนั้นจะเป็นอาหารทะเลทั้งหมดเลยพี่จะมีกั้งมีหมึกไข่มีปูมีเอ็นหอยมีหอยเชลล์เน้นทางด้านทะเลทั้งหมดเลยค่ะถ้าเรื่องวัตถุดิบนี่จะเป็นหนูทุกอย่างเลยก็คือหนูจะต้องคัดเลยหนูเลือกของที่สดราคาหนูไม่เกี่ยงเลยถ้าวันปกติรวมทุกอย่างก็จะประมาณ100 โลขึ้นค่ะพี่
แล้วช่วงที่พีคๆล่ะครับ
200 โลขึ้นไปค่ะฝากร้านตามสั่งตี๋น้อยริมเลด้วยนะคะร้านตั้งอยู่ตำบลปากน้ำจังหวัดระยองค่ะถนนอารีราชชายฝั่งทะเลเลยค่ะเปิด 8 โมงครึ่งปิด 5 โมงเย็นค่ะหยุดทุกวันพฤหัสค่ะช่องทางการติดต่อนะคะ Facebook ตามสั่งตี๋น้อยริมเลเลยค่ะเบอร์โทร 0907363614 ค่ะก็อยากจะให้มาลองทานอาหารสไตล์บ้านๆเลยค่ะอาหารวัตถุดิบสดแน่นอนค่ะพี่